พึงพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้ดี เพื่อเราจะได้มีความสุข ความไม่กังวล ความไม่ห่วงใย อะไรต่ออะไรนั่นนะ มันเป็นความสุขอันยอดเยี่ยม ความสุขที่เกิดจากความอาลัย ความมีความเป็น อันนั้นมันเจืออยู่ด้วยทุกข์ เพราะฉะนั้น ผู้มีปัญญาทั้งหลาย ท่านจึงพรากจากอารมณ์เหล่านั้น สละอารมณ์เหล่านั้นออกไป อันความสุขที่ สะอาดหมดจดนั้น มันไม่ต้องยึดถืออะไรทั้งหมดเลย เพียงแต่ละอารมณ์ อันที่เป็นข้าศึกแก่ความสงบ นั่นแหละให้ได้ เมื่ออาละอารมณ์หมดนั้นหมดลงไปแล้ว จิตมันก็เป็นเอกคตาเรียกว่าเป็นหนึ่ง ฉะนั้นจึงไม่ยึดไม่ต้องยึดอะไรเลย มันเป็นหนึ่งอยู่โดยลำพัง อย่างนี้แหละจึงว่าเป็นความสุข อันยอดเยี่ยม สุขไม่ต้องอิงอาศัยสิ่งใด สุขที่อิงอาศัยวัตถุสิ่งของนั่น คันพอวัตพอวัตถุสิ่งของนั้น มันวิบัติย่อยยับไปความสุขนั้นมันก็หมดไปตามกัน ให้พึงพากันสันนิษฐานดูให้รู้โดยตนเอง เช่นอย่างว่าเราปล่อยใจให้ไปผูกพันกับ สิ่งใดสิ่งหนึ่งภายนอกอย่างนี้นะ เมื่อไปผูกพันเขาแล้วก็อยากได้มัน อยากได้แต่ไม่มีโอกาสที่จะไปแสวงหามัน มันก็เป็นทุกข์ใจเปล่าๆเป็นงั้น ถ้าผู้มีโอกาสไปแสวงหา เมื่อได้มาก็ดีใจ ไปชั่วระยะหนึ่ง ครั้นเมื่อสิ่งเหล่านั้นแตกดับทำลายลง ก็มีแต่ความเสียใจเศร้าโศกเป็นกำลัง ก็เป็นเช่นนี้แหละ บุคคลแสวงหาความสุข อาศัยวัตถุสิ่งของอาศัย ความรักความใคร่ต่างๆหมดนี้ มัน คล้ายๆกับว่าแสวงหาความสุขที่เจืออยู่ด้วยความทุกข์ มันจึงเป็นสิ่งที่ไม่สมควร แก่ ผู้ที่เป็นชาวพุทธทั้งหลาย หรือว่าไม่สมควรแก่ผู้ปฏิบัติธรรม ผู้มีศรัทธา ได้เข้ามาปฏิบัติธรรมอยู่ในวัดวาอาราม แล้วเช่นนี้นะ มันต้อง พยายามแหละ พยายามคลายอารมณ์ ต่างๆที่จิตมันยึดมันถือไว้ออกไปเรื่อยๆ อย่ายึดอย่าถือเอาไว้ การที่เราจะคลายมันออกได้ก็เพราะ อาศัยสตินี่แหละ ประคองจิต หรือว่าอาศัยขันติความอดกลั้น ไม่คิดแส่สายไปเหมือนเดิม สะกดจิตนี้ให้ อยู่ภายใน เพ่งจิตนี้อยู่ เมื่อเพ่งเข้าไปนานๆเข้ามาเกิดเป็นตปะธรรม เผากิเลสที่มันหมักดองอยู่ในจิตใจเร่าร้อน กิเลสมันอยู่ไม่ได้มันก็ถอนตัวออกไป อย่างนี้การที่บุคคลจะคลาย อารมณ์ต่างๆหรือว่ากิเลสต่างๆอันหมักหมมอยู่ในใจ นี่ได้ก็เพราะอาศัยความเพียรเพ่งพินิจ ไม่ใช่ว่าอยู่ไปเฉยๆเนี่ย กิเลสมันจะเบาบางไป เลยอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ เราต้องมีความเพียร ความเพียรเพ่งพินิจลงในปัจจุบันนี่ เอาปัจจุบันนี่นะเป็นหลักเลย เป็นหลักของการเพ่ง เป็นหลักของการละกิเลสอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นต่างๆมันก็ยึดอยู่ในปัจจุบันนี่แหละ ถ้าปัจจุบันนี้มันไม่ยึดถืออะไรแล้วอดีตอนาคตมันก็ไม่ไม่ยึดไม่ถือเหมือนกัน เพราะว่าอดีตมันก็ไปจากปัจจุบันนี่แหละ จิตมันเพ่งไป จากปัจจุบันนี่เอง อนาคตที่ยังไม่ได้ไม่ถึง จิตมันลำพึงไปมันก็ละมึงออกไปจากปัจจุบันนี่แหละ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามา เพ่งจิตลงในปัจจุบันนี้แล้วมันมันหายไปหมด สัญญาอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นนะ จิตรวมลงเป็นหนึ่งลงไปแล้วมันหายไปหมดเลย มันเป็นอย่างนั้น มันก็ยาก ที่ตอนมาทำจิตให้เป็นหนึ่งลงไปนี่แหละ แต่ยากยังไงจำเป็นก็ต้องได้ทำ ถ้าไม่ทำก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้ ทุกคนต้องมาฝึกจิตตน แม้นจะ เที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่สักกี่ชาติกี่ภพก็ตาม ถ้าไม่ผู้ใดไม่มีศรัทธาฝึกจิตใจตัวเองนี่แล้วก็ พ้นทุกข์ไปไม่ได้เลย ก็ต้องเที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่อย่างนี้แหละ บางทีไปทำบาปกรรมอันชั่ว ตายแล้วก็ไปตกนรกหมกไหมอยู่ในอบายภูมิ นานแสนนานนานไหนทนทุกข์ทรมานอยู่ นี่บุคคลผู้ไม่ฝึกจิตนะ แน่นอนแหละ เราจะเห็นได้ดัง คนเกิดมาในโลกนี้นะผู้ ไม่สนใจเรื่องศาสนาไม่ฝึกจิตใจ คนบางพวกก็ไปเป็นโจร ฆ่าเจ้าเอาของ ไอ้เช่นนี้แล้ว ธรรมดาโจรเนี่ยมันใจดำอำมหิตไม่มีเมตตากรุณา อะไรขวางหน้ามันทำลายทั้งนั้นแหละ นี่แล้วจะไม่ให้บาปกรรมนั้นมันนำไปสู่นรกยังไงแล้ว ถ้าบุคคลทำ ชั่วอย่างนั้นแล้ว ไม่ได้รับผลแห่งกรรมชั่วนั้น เช่นนี้การทำกรรมดีต่างๆก็ไม่ได้รับผลดีเช่นเดียวกันนั่นแหละ แต่แล้วนี่บุคคลทำดี ก็ยังได้รับผลดีอยู่ปรากฏเห็นอยู่ อย่างเช่นผู้ประพฤติพรหมจรรย์อย่างนี้นะ ผู้เห็นโทษแห่งกามคุณ หนีออกจากบ้านเรือนมาบวช อยู่ในพระศาสนานี่อย่างนี้ ไอ้ผู้ที่ ละกิเลสได้จริง ผู้ที่เห็นโทษของกิเลสตัณหาจริงทำความเพียรละมัน ก็เห็นผลด้วยตนเอง ทำให้จิตใจสงบระงับเยือกเย็นสบาย แล้วการประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่ขาดตกบกพร่อง มีความประพฤติ ความประพฤติสม่ำเสมอไป เสมอต้นเสมอปลาย นี่ไม่ ขึ้นขึ้นลงลง ความประพฤตินะ ท่านผู้รู้ทั้งหลายมันเป็นอย่างนั้น ท่านประพฤติสม่ำเสมอในธรรมในวินัย เรื่อยไป นี่ก็แสดงว่าการประพฤติพรหมจรรย์หรือการปฏิบัติ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันได้ผลน่ะ รายใดที่ไม่ได้ผลก็อยู่ไม่ได้ สึกออกไป เห็นได้ชัดๆนั่นแหละ ผู้ที่ประพฤติพรหมจรรย์ไปทำความเพียรไป ทำให้กิเลสน้อยเบาบางไปก็ได้ความสุขความสงบใจ ก็ยินดีประพฤติพรหมจรรย์นี้ไปจนตลอดชีวิตชีวา บางทีบุญวาสนามันมี แก่กล้าขึ้นก็สามารถได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษ ขั้นใดขั้นหนึ่ง ได้ในชาติปัจจุบันนี้แหละ หนทางบรรลุมรรคผลธรรมวิเศษ ก็ไม่ใช่อื่นไกลอะไรอ่ะ บุคคลมีศีลให้บริสุทธิ์แล้ว เจริญสมาธิภาวนาเข้าไป เมื่อทำใจสงบระงับลงไปแล้ว ก็หัดเจริญปัญญา ให้เกิดขึ้น โดยเอาธาตุสี่ขันธ์ห้านี่แหละเป็นตำรา สำหรับฝึกจิตให้ฉลาด เพ่งพิจารณาดูธาตุสี่ขันธ์ห้า ดังที่เคยอธิบายให้ฟังมาแล้ว นั่นแหละธาตุสี่คืออะไรบ้างขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคืออะไรบ้าง หมู่นี้นะต้องคิดต้องวิจารณ์ดู ขันธ์ทั้งห้าเมื่อแยกออก เป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเป็นรูปธรรม ส่วนหนึ่งก็เป็นนามธรรม อย่างนี้เราก็ต้องเพ่งพิจารณาดูให้รู้ แจ้งทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรม เหล่านี้เพราะนามธรรมไม่มีรูปร่าง ส่วนรูปธรรมมีรูปร่างมองเห็นด้วยตาหนัง และส่วนที่เป็น อวัยวะภายในนี่ มองด้วยตาในคือตาใจ ได้แก่ใจเพ่งอย่างที่ว่านั่นแหละ จนเกิด อุคหนิมิตขึ้น ติดตาติดใจ อุคหนิมิตนิมิตติดตาติดใจนั่นแหละ ได้แก่ อวัยวะน้อยใหญ่ของร่างกาย ส่วนใดส่วนหนึ่งมาปรากฏในมโนทวาร แล้วก็เพ่ง ดูอวัยวะส่วนนั้น เมื่อเห็นแจ้งในอวัยวะส่วนนั้นแล้ว ก็เท่ากับว่าเห็นแจ้งหมดทั้งร่างกายนี่เอง เพราะว่ามันมีสภาวะเหมือนกันหมดเลย ไม่แตกต่างกัน ดังนั้นอย่าพากันประมาท ไอ้นอนเฝ้านั่งเฝ้าร่างกายอันนี้อยู่ หมายหมายเอาดวงจิตนี่แหละมาอาศัยร่างกายนี่อยู่แล้วแต่ไม่รู้แจ้งในร่างกายนี่นะมันถึงเป็นทุกข์นั่นแหละ เหมือนอย่างบุคคลอาศัยบ้านเรือนอยู่ แต่ไม่รู้จัก บ้านเรือนของตนว่าสร้างด้วยอะไรทำด้วยอะไร อย่างนี้ อาศัยปันไปอยู่เฉยๆเนี่ย กันเวลามันชำรุดทรุดโทรมลง ก็เดือดร้อน ฝนตกมาก็รั่ว แดดออกมาก็เผา หลังคามุงไม่ดี เปรียบได้อุปมาเหมือนอย่างบุคคล ขาดการสำรวมกายสำรวมวาจา เช่นนี้กิเลสมันก็รั่วเข้าไปรดจิตใจ ทำให้ใจที่อาศัยอยู่ในร่างกายนี้ก็เดือดร้อนไป ร่างกายนี้มันก็เป็นเรือนหลังหนึ่ง แต่เป็นเรือนภายในอันนี้ เป็นที่อยู่ของดวงจิต ส่วนเรือนภายนอกเป็นที่อยู่ของร่างกาย อย่างนั้นแหละ ผู้มีปัญญา หาทรัพย์ได้เขาจึงสร้างบ้านถาวรอยู่ มันได้อาศัยไปนาน ไม่ได้ซ่อมแซมให้ลำบาก แล้วป้องกันฝนแดดลม สัตว์มีพิษ สัตว์ ลิ้นยุงอะไรต่ออะไรได้ อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ บุคคลผู้หวังความสุข อันยืดยาวนานก็ต้องสร้างความดี ให้มากๆเข้าไว้ แล้วสร้างความดีให้เกิดขึ้นในจิตใจแล้วก็ รักษาความดีอันนั้นไว้ในใจ ให้มั่นคง อย่าให้ใจมัน โน้มไปทางบาปอกุศล ถ้าถ้าจิตใจนี้มันน้อมไปทางบาปอกุศลแล้ว กุศลที่อยู่ในใจที่ตนสร้างขึ้นมามันก็เสื่อมไป เพราะว่าใจไม่จดจ่อนี้ ไม่เชื่อบุญน่ะ เชื่อบาปเชื่อกิเลสตัณหานู่น ถึงได้ปล่อยจิตให้ไหลไปตามอำนาจของกิเลสตัณหา อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ เหมือนอย่างว่าคนอาศัยอยู่บ้านเรือนแล้วไม่รู้จักซ่อมแซมบ้านเรือนตัวเอง ปล่อยให้ฝนตกรั่วรดอยู่อย่างนั้น บุคคลผู้ไม่สำรวมกายไม่สำรวมวาจา ให้ตั้งอยู่ในพุทธบัญญัติ ต่างๆนั้นก็เช่นเดียวกันนั่นแหละ มันก็นำ อารมณ์ที่ก่อให้เกิด กิเลสตัณหาความรักความใคร่ เข้ามาสู่จิตใจนี่ หนาแน่นขึ้นไป จนเป็นเหตุให้คนเราทำความชั่ว เพราะราคะตัณหานี่ก็มากมาย เป็นนักบวชก็ล่วงศีลล่วงวินัยอย่างร้ายแรง นี่ก็เพราะราคะตัณหานี่แหละ เป็นมูลเหตุนะไม่ละมันนี่ ส่งเสริมมัน เพราะนั้นพระวินัย บางมาตราบางข้อหรือว่าหลายข้อนะ ทรงบัญญัติเกี่ยวกับราคะตัณหาเนี่ย ก็เพราะเหตุนั้นดังกล่าวมานี่แหละ ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติห้าม ห้ามไม่ให้เข้าไปผูกพัน กับเพศตรงกันข้าม ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ต้องเกี่ยวข้อง เพราะว่าเมื่อไปเกี่ยวข้องเขาบ่อยๆแล้วมันเป็นสื่อ ทำให้ ดึงดูดเข้ามาสู่จิตใจ นั่นแหละทำให้อารมณ์เหล่านั้นน่ะการสังคม มันดึงดูดเข้ามาสู่จิตใจ อันบุคคลผู้ยัง ละกามตัณหาไม่ได้นะ แน่นอนแหละมันดึงดูดง่ายเหลือเกินนะ มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นลองสังเกตดูพระวินัย นั่นแหละ ข้อห้ามต่างๆนั่นนะ เกี่ยวกับความรักความใคร่นะ ถ้าผู้ใด ไม่ละเลยในวินัยน่ะมันดูมัน พิจารณาแล้วก็จะเห็นได้ว่า ราคะตัณหาเนี่ยมันมีโทษอย่างร้ายแรง เป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์ อย่างร้ายแรงมาก ดังนั้นเมื่อเราเห็นว่า ชีวิตของเรานี่เหมาะสมกับการประพฤติพรหมจรรย์ เรามีบุญ เราละจากห่วงจากอะไร ต่างๆภายนอกมาแล้ว เช่นนี้แล้วเราก็ไม่เอาห่วงอื่นเข้ามาอีก สำรวมตนให้ดี มีสติสัมปชัญญะ คอยระมัดระวังความประพฤติของตนให้มันตรงต่อธรรมต่อวินัย เรื่อยไป อันนี้แหละ มันจึงได้ชื่อว่า เป็นผู้ที่ เห็น ทุกข์ภายในสงสารอันนี้ แล้วก็เห็นเหตุให้เกิดทุกข์ เหตุที่มันจะมาเที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่นี่ ก็เพราะความรักความใคร่นี่แหละเป็นมูลเหตุ ไม่ใช่อย่างอื่นใด มันคลายความรักความใคร่นี้ออกแล้ว มันไม่ได้มาเกิดอีกเลยอ่ะ มันไม่มาทนทุกข์ทรมาน อยู่ในโลกนี้แล้ว ดวงจิตดวงนี้หมายเอาดวงจิตดวงนี้ อันร่างกายนั่นน่ะ มันก็เกิดจาก จิตใช้กายทำใช้วาจาพูด ดีบ้างชั่วบ้าง แล้วทำไปแล้วพูดไปแล้วมันยึดถือเอาไว้ มันก็เลยเป็นตัวกรรมนะนะ ตัวกรรมนั่นแหละก็นำจิตวิญญาณให้ไปเกิด ในรูปในนามนั้นอีก ก็เกิดมาแล้วก็มาเสวยทุกข์อย่างที่เรา เป็นอยู่ในปัจจุบันนี่แหละให้สังเกตดู เอาเสวยทุกข์อะไรไม่เห็นมีทุกข์อะไรนี่ ทำไมไม่มีทุกข์ล่ะ การแสวงหาอาหารมาหล่อเลี้ยงร่างกายอันนี้นะ ไม่ใช่ของง่ายนะ ถ้าไม่ใช่นักบวชแล้วนะ ลองดูคฤหัสถ์ ต้องได้กำฝนทนแดด ค่ำไม่ได้ยืนคืนไม่ได้อยู่ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเท่าไหร่ก็ต้องอดต้องทน กลัวจะได้เงินทองเข้าของมาเลี้ยงตัวและครอบครัว ลองคิดดู ถ้าไม่ทำการทำงานอย่างนั้น มันก็ไม่มีอาหารมาหล่อเลี้ยงไม่มีผ้านุ่งผ้าห่ม ไม่มีที่อยู่ที่อาศัย เจ็บไข้ได้ป่วยลงไม่มีเงินจะไปจ้างหมอเขารักษา เขาก็ไม่รักษาให้ก็ตายฟรี ลองคิดดู นั่นนะชีวิตคืออัตภาพร่างกายอันนี้นะ มันเป็นทุกข์ขนาดไหน ผู้ไม่พิจารณาดูเหมือนว่ามันสบาย เมื่อโรคภัยไม่เบียดเบียนแล้วดูมันสบายไป เพราะอาศัยความสบายอย่างว่านี่เนี่ยมันไม่อยากหนีจากโลกนี้ มันไม่พิจารณาด้วยปัญญา ถ้าว่าลอง พิสูจน์ความจริงก็ได้นะ ลองอย่ารับประทานอาหารลองดูสิ นั่น ร่างกายนี่มันจะอยู่ได้เท่าไรแล้ว หรือว่าลองอย่าอาบน้ำสักเจ็ดวันลองดูสิ ร่างกายนี่มันจะเป็นอย่างไรอ่ะ เมื่อแน่นอนนะมันส่งกลิ่นคลุ้งไปทั่วเลยอ่ะ แสดงว่าสิ่งโสโครกต่างๆมันหลั่งไหลออกมาตามขุมขนเนี่ย ตามทวารทั้งเก้านี่นะ ต้องได้ถ่ายเทของเสียออกมาอยู่พอปะนั้น ร่างกายนี่มันถึงอยู่ได้ เช่นอย่างคน กินแล้วไม่ถ่ายอย่างนี้นะท้องผูกอ่ะ อ้าวก็เดือดร้อนแล้ว อืม อย่างนี้แหละ หรือว่าคนเป็นไข้อย่างนี้ อ้าวคนเป็นไข้แล้ว ไฟธาตุมันร้อนมากมันแรงมาก มันร้อนกระวนกระวาย อ้าวมันเหงื่อก็ไม่ออก เรียกว่ามันไม่คลายสิ่งโสโครกออกมา แล้วมันก็เดือดร้อนนะ วุ่นวายเกิดทุกขเวทนาขึ้นในกายในจิต ทีนี้เมื่อพิษไข้นั้นมันหายไป มันจึงคลายสิ่งโสโครกออกมาเหงื่อไคล อะไรตามขุมขนเนี่ย ก็ยิ่งค่อยได้ความสบายภายในบ้าง หายไข้หายเจ็บหายป่วยไป เพราะฉะนั้นร่างกายอันนี้นะ มันเป็นอยู่ด้วยการประคบประงมด้วยการ รักษาดูแลสารพัด มันถึงเป็นอยู่ได้ นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้พากันพินิจพิจารณาดูให้ดี มันไม่ใช่ว่าเป็น สิ่งที่เราจะมองไม่เห็น ความจริงมองเห็นอยู่นี่ ไม่ว่าคฤหัสถ์ไม่ว่านักบวช ก็รูปร่างกายนี่มันก็อันเดียวกันนี่ ประกอบขึ้นด้วยธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเหมือนกัน มีช่องว่างที่เรียกว่าอากาศธาตุ เช่นช่องช่องจมูกช่องปาก ช่องหูเป็นต้น เหล่านี้ แล้วก็มีวิญญาณธาตุมีวิญญาณมาอาศัย พระศาสดาทรงสอนให้พิจารณาลงให้เห็นเป็นธาตุลงไปหมด ธาตุหกอันนี้นะเรียกว่าธาตุ เมื่อไม่แยกออก มันก็มีหกเท่านี้แหละ เมื่อแยกแยกออกไปมีมีถึงสิบแปดนู่น นั่นนะมีถึงสิบแปด จักขุธาตุรูปธาตุจักขุวิญญาณธาตุ นั่นแหละตานี่ก็เป็นสามซะ สามธาตุ ตา ไปเห็นรูปเป็นรูปธาตุนั่นนะ แล้วเกิดวิญญาณขึ้นรู้แจ้งทางตา ท่านก็ว่าเป็นวิญญาณธาตุ นี่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลอะไรนะ เป็นแต่สภาวะธาตุเท่านั้นแหละ หูก็เหมือนกันจมูกลิ้นกาย อวัยวะน้อยใหญ่ต่างๆหมดนี้ มันก็ล้วนแต่เป็นสภาวะธาตุทั้งนั้นเลย เราพิจารณาลงไปให้มันเป็นธาตุลงไปนั่นนะ ให้เห็นเป็นธาตุลงตาม ธรรมชาติของมัน ธรรมชาติของมันก็เป็นแต่ธาตุ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนเราเขา อะไรเลย ในร่างกายทุกส่วนเนี่ย อย่าว่าแต่ร่างกายแม้แต่ดวงจิตนี่ก็ไม่ใช่ของใครนะ เป็นสภาวะธาตุเท่านั้นเองนะ ธาตุรู้ นี่แหละต้องพิจารณาให้มันถึงความจริง เมื่อเราพิจารณาถึงความจริงแล้ว ไม่ว่าคฤหัสถ์ไม่ว่านักบวช ย่อมทำความดีได้แบบนี้นะ ย่อมมีความเพียร พอรู้จักทุกข์แล้วก็รู้จักเหตุให้เกิดทุกข์ ไอ้ที่มันจะเป็นทุกข์เกิดแก่เจ็บตายไม่รู้แล้วรู้รอดนี่ก็เพราะตัณหานี่แหละ ตัณหาอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจ ถ้าใจนี่ไม่อยากได้อะไรเสียแล้วในโลกนี้ หมดอยากหมดหิวแล้ว มันก็ไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมาน มาอาศัยอยู่ในของไม่เที่ยงเหล่านี้ไม่มาแล้ว ที่มันยังมาอาศัยอยู่ในของไม่เที่ยงอยู่นี่ ก็เพราะมันอยากไม่รู้จักอิ่มนั่นนะ อยากในรูปอยากในเสียงอยากในกลิ่นอยากในรส อยากในสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง นี่นะมันอยากมันหิวอยู่อย่างนั้น เมื่อมันหิวแล้วมันก็ไปแสวงหาเท่านั้นนะ เมื่อแสวงหาได้มาแล้วก็มายึดถือว่าของเรา ของเขาอยู่อย่างนั้น ยึดถือร่างกายนี่เป็นตัวตนแล้วมันก็ไปยึดถือสิ่งภายนอก เข้ามาเป็นของเราเข้ามาอีก แบกภาระเข้าไปหลายอย่าง สารพัดตั้งแต่มันแบกเอาไว้อะ อันนั้นก็เงินของเรานี่ก็ทองของเรา อันนั้นก็นาของเรานี่ก็บ้านของเรา นั่นก็เมียของเราผัวของเราลูกของเรา รถของเรา อะไรต่ออะไรจิปาถะ ก็เป็นของเราหมดเลยอ่ะ นี่ แต่เป็นของเราแต่มันไม่อยู่ในบังคับบัญชาของเราวะนี่ นั่นเนี่ยสาเหตุที่มันจะเป็นทุกข์นะ ก็มันหวงแหนไว้แล้ว มันก็ไม่เป็นไปตามใจหวัง ได้อะไรมาแล้วก็อยากให้มันยั่งยืน ตลอดไป แต่แล้วแต่แล้วมันก็ไม่ยั่งยืนให้อย่างนี้นะ มันก็ แปรผันแตกดับทำลายไป อันนี้แหละเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาวนาให้มันเห็นแล้วก็ปรงวางลง ไว้ตามสภาพของมัน แล้วไม่อยากไม่หิวอะไรละความอยากความหิวหมดแล้วความทุกข์ทางใจมันก็ดับไป ดังแสดงมา